บำรุงรักษาทางน้ำที่ซีค่ะ และนายสุภีรูปประดิษฐ์นะคะ และครอบครัวเจ้าของน้ำดื่ม
ท่านสามารถปรบมือให้กำลังใจกับผู้แสดงได้นะครับ ความนะว่าเสาสูงนี้เป็นเสาที่เยาวราชนั้น คือผู้ที่มาส่งอัฐิของป๋า นักศึกษาทุนมูลนิธิพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ มหาวิทยาลัย
ได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าอัฐิพลเอกเปรมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังทิยามิ
สุราเมรยะมัจจาชักชาติกา เทเสตุธัมมา
มณี สิกขาปะทังสัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติย
ตั้งแต่ต้น ถึงสองแผ่นดิน ความดี ความดีของพระ ข้าราชการที่ดี
ณ บัดนี้
คือรัฐบุรุษสุดเข้มดีเต็มคน ชื่อเปรมติณสูลานนท์ คนสู่สวรรค์แล้วแต่ชื่อ เลื่องลือดัง จะอยู่ยั้งคู่เมือง